สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลธิดา แซะหมูด วันนี้จะมาพูดถึงงานวิจัยเกี่ยวกับการเปรียบเทียบแบบจำลองทางชีวฟิสิกส์กับข้อมูลการทดลองเพื่อตอบสนองต่อการฉายรังสีด้วยไอออนพลังงานเดียว ค่ะวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ หนึ่ง. เพื่อศึกษาผลกระทบของลำแสงพลังงานเดี่ยวของไอออน และพลังงานต่างๆ ต่อการตอบสนองของ cell line ต่างชนิดกัน สอง. เพื่อประเมินความสามารถในการคาดการณ์แบบจำลองการแผ่รังสี โดยพิจารณาจากการสุ่มในระดับต่างๆ สาม. เพื่อประเมินความแม่นยำเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลจากการทดลองโดยใช้ความชันของเส้นโค้ง ความชันของเส้นโค้งการอยู่รอดของเซลล์เป็นตัวชี้วัด คำสำคัญนะคะ Hadron Therapy คือการบำบัดโดยใช้อนุภาคเฮดรอน Biophysical Modeling คือแบบจำลองทางชีวฟิสิกส์ Monoenergetic Ions คือไอออนพลังงานเดียว และ Benchmark นะคะ คือกระบวนการเปรียบเทียบการคาดการณ์ที่สร้างโดยแบบจำลองทางทฤษฎีกับข้อมูลการทดลองจริงค่ะ ค่ะวิธีการทดลองนะคะ การศึกษาจะมุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบการตอบสนองของ cell line ที่แตกต่างกัน ต่อลำแสงพลังงานเดียวของไอออน และพลังงานประเภทต่างๆ cell line ที่ใช้ในการทดสอบนะคะคือไฟโบรบลาสต์ของเซลล์เนื้อเยื่อปอด เซลล์รังไข่จากหนูแฮมสเตอร์จีน และเซลล์เนื้องอกของมนุษย์จากต่อมน้ำลาย ประเภทของพลังงานนะคะ การศึกษาครอบคลุมลำแสงพลังงานเดียวของไอออน ตั้งแต่ไฮโดรเจนไปจนถึงนีออน ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาโดยใช้แบบจำลองต่างๆ คือ แอล อี เอ็ม วัน แอล อี เอ็ม ทู แอล อี เอ็ม ทรี แอล อี เอ็ม โฟร์ แอล อี เอ็ม ไฟว์ เอ็ม เค เอ็ม และ NANOX ในการทำนายค่าอัลฟาสำหรับประเภทของรังสีและ cell line ที่แตกต่างกันสำหรับ Nanox Model นะคะ จะใช้ในการคำนวณเส้นโค้งของการอยู่รอดของเซลล์ตามทฤษฎี จากนั้นความพอดีเชิงเส้นที่ปริมาตรต่ำจะถูกนำมาใช้เพื่อสกัดความชันของแอลฟาค่ะ ค่ะ Benchmark Estimator นะคะ คือตัวประมาณเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้เพื่อประเมินระหว่างการคาดคะเนจากแบบจำลอง และข้อมูลการและข้อมูลจากการทดลอง โดยพิจารณาจากความไม่แน่นอนที่เกี่ยวข้องกับจุดทดลองในชุดข้อมูลของ PIDE โดยสามารถคำนวณได้จากสมการข้างต้นค่ะ ค่ะผลการทดลองนะคะ ผลการเปรียบเทียบความชันที่คาดการไว้ เป็นฟังก์ชันของการถ่ายโอนพลังงานเชิงเส้นสำหรับ cell line ที่แตกต่างกัน และไอออนต่างๆ โดยใช้แบบจำลองที่แตกต่างกัน โดยภาพรวมของแบบจำลองนะคะ แอล เอ็ม วัน ไม่เพียงพอในการสร้างสร้างแนวโน้มการทดลองสำหรับเซลล์และประเภทของรังสีเกือบทั้งหมด แอล เอ็ม ทู และ แอล เอ็ม ทรี แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง แอล อี ที สูง ซึ่งขัดแย้งกับทางทฤษฎี เอ็ม เค เอ็ม แอล อี เอ็ม โฟร์ และ Nanox แสดงให้เห็นถึงผลที่มีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกับข้อมูลจากการทดลอง เมื่อนำมาเปรียบเทียบโดยใช้ Benchmark นะคะ Nanox จะแสดงผลลัพธ์ที่มีแนวโน้มที่แม่นยำมากที่สุดค่ะ ค่ะสรุปผลการทดลองนะคะ การคาดการณ์ของ Nanox สำหรับ cell line ที่ได้รับการฉายรังสีด้วยไอออนพลังงานเดี่ยว จะมีความแม่นยำมากกว่าการคาดการณ์ที่มาจากแบบจำลองทางชีวฟิสิกส์อื่น ๆ อีก ห้า แบบ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในบางกรณีความแตกต่างของ แอล อี เอ็ม โฟร์ และ เอ็ม เค เอ็ม ก็มีน้อย และการคำนวณทางทฤษฎีบางอย่างก็มีการขาดหายไป อาจได้ข้อสรุปที่ได้ที่น่าเชื่อถือมากขึ้น หากมีชุดข้อมูลการทดลองที่มีความแปรปรวนทางชีวภาพต่ำ และหากแบบจำลองทางชีวฟิสิกส์ทั้งหมดได้รับการทดสอบอย่างเป็นระบบมากขึ้นสำหรับการกำหนดค่าการฉายรังสีที่หลากหลายค่ะ ค่ะ ความเกี่ยวข้องกับ Radio Biophysics นะคะ งานวิจัยนี้นะคะได้นำแบบจำลองทางชีวฟิสิกส์มาวิเคราะห์การคาดการคาดการณ์ผล เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลจากการทดลองในการหาความแตกต่าง และปริมาณรังสีที่มีผลต่อการตอบสนองของ cell line ต่อการฉายรังสีด้วยไอออนพลังงานเดี่ยวค่ะ